สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับน้องมิลินอย่างเช่นเคยเลยค่ะ วันนี้น้องมิลินก็จะมารีวิวรถกันเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคน อยากรู้ไหมคะว่าน้องมิลินจะมารีวิวรถอะไร รถเก๋งหรือรถกระบะ ติ๊กตอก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  เฉลยค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวรถเก๋งกันนะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วหรืออยากรู้แล้วว่าจะเป็นแบบไหน ก็ไปดูกันเลยค่ะ
Here we go!
และนี่ก็คือรถ MG3 เครื่อง 1.5 ปี 2020 ค่ะ เป็นไงคะ สวยไหมโอ้โห สีก็สวยมากเลยนะคะทุกคน ถ้าทุกคนอยากไปดูรายละเอียดรอบคันแล้วค่ะ ก็ไปดูกันเลยสิคะ เรามาดูส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือเป็นไฟ daylight ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้ง ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโลโก้ MG ค่ะ แต่ทุกคนคะระวังนะคะ ถ้าเอานิ้วไปแหย่ระวังโดนผึ้งต่อยนะคะหยอกหยอก แล้วที่เด็ดมากๆเลยนะคะทุกคนก็คือคิ้วล้อค่ะ เป็นไงคะ สวยใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นแม็กเวลรัดด้วยหน้ายาง 185/60 R15 นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ก็คือสเกิร์ตค่ะ แบบ สวยมาก Yes! สวยมาก ด้านท้ายก็จะมี ไฟเรียวยาว และเซ็นเซอร์หลัง 3 จุดเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นท่อแต่งค่ะ แล้วก็สปอยเลอร์ ในส่วนของด้านในก็จะเป็นภายในสีดำพร้อมเบาะผ้าสีดำที่มีลวดลายสวยๆแบบนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นคอนโซลหน้าสีดำพร้อมแอร์แบ็กคู่ซ้ายและขวาค่ะ เครื่องเสียงก็จะเป็นเครื่องเสียงแบบนี้ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ระบบแอร์ก็จะเป็นระบบแอร์ปรับมือแบบนี้ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 70,273 กิโลเมตร โอ้โห วิ่งน้อยมากเลย ยังไม่ถึงแสนด้วยซ้ำที่เปิดฝากระโปรงของ MG อยู่ฝั่งนี้นะคะ
Here we go!
อ้าว โอ้โห เครื่องยนต์ของรถคันนี้สวยและเดิมมากเลยค่ะสำหรับรถยนต์ MG3 เครื่อง 1.5 ปี 2020 คันนี้ ราคาอยู่ที่ 259,000 บาท ดาวเพียงแค่ 999 บาท ผ่อนเข้างวดเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทเอง ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบและประกันภัยรถยนต์และรับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปี 20,000 กิโล หากพี่ๆท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางนี้เลยนะคะ คลิปนี้น้องมิลินขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย